อาดี อาดีอาดีอาดี
อืมอืมอืม
อีอุ้ยมันคืออุ้ยอันคนบังตาหมดแล้ว
อืม
มันแจดิ
อืม อืมแกอยู่หั่นล่ะเดี๋ยวมาเบิ่งมันมันสิจำหนูได้บ่เนาะ แจ อืมโอ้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  พี่น้ำเอามาเลี้ยงตะน้อยพี่
อี
เลยมาไว้บ้านมันสิจำ จำลูกสาวได้บ่อืมอืม
ฮัลโหล
อืมอืม ไงไง อืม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 บ่ได้พ่อโดน
อาดี อู้ตัวใหญ่เหรอวะ โอ้ยมันก็ตัวใหญ่แห้งแต่ลูก
บ่ได้พ่อ
เอ้า
อืมอืม
ตัวใหญ่แห้งแต่
ดี ดีใจหลาย
หนูก็ตัวใหญ่แห้งแต่ลูก ตัวใหญ่มากเลย
จำดูได้ดิตัวน่ะ
อ๋อกระจับหนูได้แล้วเนาะหนูเพิ่งกลับมาวังใดนี่เนาะเอาดีเนาะ
อืม อืม
อืมอืมอืม
อืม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 
เอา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 
แขวมันหวนมันดำมันมันกัดมันกัดไม้แขวมันหวน
ฮะ หยุดเอื้อ ตั้งให้แหลกแบ่งพันเบา เออเจ็บ
บ่มีเลย
เอา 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 ตัวใหญ่มาก เอามือหน่อย อันนี้นั่งเฉยๆนี่ เจ็บมันเจ็บเนี่ยปวดเขาอีกเดียวก็ไปฉีดยามา
อืม บ่ อืม อืม
อืม
บ่ได้พ้อกันจักเดือนแล้วนี่
สองเดือนเอง
สองเดือน
โอ้ย
อืมอืม
เกือบยันขนมัน
มันสิว่าจั่งใดอืมอืมมันดีใจอืมอืม อืม
ตัวใหญ่แห้งแท้
สองเดือนนี่ใหญ่ใหญ่เลย
เออมันใหญ่แห้งแท้สิ เอามันก็สี่สี่เดือนแล้วตัว
บ่
ฉีดยาให้มันยัง
บ่
มันก็สี่สี่เดือนแล้วนี่มัน มานี่มันก็สี่สี่เดือนแล้ว
พันธุ์อิหยังน่ะ พันธุ์อิหยังหนูอะ
พันอีหยังวะ บ่รู้
พันธุ์อิหยัง
บ่รู้ เอ้า เอ้า <laughs> ไม่มีหมัดไหมเนี่ย
มันดีมันดีใจ มันบ่เคยพ้อโดนแล้วสองเดือนแล้วมันดีใจมันคิดฮอดคนเอามันมาเลี้ยง
พ่อว่ามันกินหยังนี่
เลยเออฮอทดอกยังไม่กับตู้เย็นนั่นน่ะ
มันกินหลายบ่
กินอันหนึ่งสองอันก็อิ่ม
น้องเมียนดอกหมอนี่มันกิน
โอ้ยเมียงป้อนข้าว มื้อละห้าเทื่อเนอะ อืม
<laughs>
มันดีใจมันมันดีใจ
ดื้อไหม
มือไปหากรรไกรมาตัด
อยู่กับตาบันดื้อไหมเองอ่ะ
ร้อย ดื้อบ่ได้แล้ว อืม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 
เนี่ยเจ็บเนี่ยมันกัดเนี่ยเจ็บเนี่ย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 กัดทำไมเนี่ยเนี่ย
อืม
กัดทำไมมันเจ็บ อ่ะ วิธีตาก่อนบางอย่างไงเลย หยุดใจเย็นๆ ไม่หน่อยเก่งมาก
อืม
มันเจ็บโอ้ยนั่งลง เอื้อ นี่หมาพันธุ์นี่ยังวะ
อืม อืมอืม
พอถ้าคลิปบอกอดีลง
อืม
สตอรี่ว่าสั้น คนกันหลาย
ยืนซื่อๆว่ามันสิเฮ็ดอิหยัง
นี่เดี๋ยวโดดโดดกัดกัดนู่นนี่ นั่นนั่น
อืม
เจ็บเนี่ยเป็นห้อยอีกแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อืม อืม
รอยอีกแล้ว
อ๋อ มันหนองหูเขา
พอเลย ดี
สิดีใจอิหยังคักแน่แท้
ดีโอ้ดีโอ้ดีโอ้ย อืม ไปมาปะ ไปมา ไปมา
มันสิตัวน้อยเลยมันต้องตัวใหญ่กว่านี้อะ
ฮะ
มันต้องตัวใหญ่กว่านี้อะ
อืม มันกำลังเด็ก ขวบ หูภาษายังพอ
โอ้ยมันสิฮู้อิหยัง
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเจ็บ เจ็บมันเจ็บกัดทำไมกัดทำไมมันเจ็บกัดทำไมอะ กัดทำไมมันเจ็บฮะกัดทำไมมันเจ็บหืม เนี่ยแม่ว่าเด็กตัดคนให้เทือนมานี่
อืม
<laughs> ไปละก็ได้เอาก็เรียกโอ้ยโอ้ย อ่ะเอาลงเอาลงเร็วเออ มัดไหมนี่ โอ้ยมัดปอกลมถึงได้ปะ โอ้ เอาดิ
มึงเฮ็บบ่
อืม นี่ โอ้ยเจ็บ เออ ไม่ได้นี่น้ำ เมื่อยไป โอ้ เจ็บ
พอแล้วเมื่อยแล้ว ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ
ตุ่ม
สวัสดีครับ
หมาพันธุ์อย่างนี้อ่ะ
พี่น้องคอมเมนต์มาที่ว่าพันหยัง
บรรลุ